สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pay to Earn Thailand นะครับพบกับผมอีกแล้ว ChaySenberg นะครับวันนี้ก็มาตามคำขอนะครับวิธีการโอนเหรียญ WAX นะครับเข้าไปสู่ wax Wallet โดยผ่านกระเป๋า Binance นะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นทุกคนก็ต้องเข้ามาในกระเป๋า Binance ของคุณก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ไปที่ Trade นะครับคือคุณเอาเหรียญเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาเป็นอะไรนะครับไว้ที่ตลาดนะผมพูดผิด เอาเหรียญเข้ามาก็จะเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที ใช่ไหมครับเราก็ต้องมาเทรดเป็นเหรียญ WAX ก่อนนะครับถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวไปตรงนี้ก็ได้นะครับเราไปที่ Wallet นะครับ ผมพอจะมีเหรียญ WAX อยู่นะครับแต่ว่าสมมุติว่าผมไม่มีนะครับก็ไปหาเหรียญ WAX นะแล้วมาที่ตรงเทรดนั่นนี่ แล้วเราถือ ยู เอส ดี ที อยู่ก็ให้ไป เหรียญ WAX ที่มันคู่กับ ยู เอส ดี ที นะครับ อ่าแล้วเราก็จะมาที่กระดานเทรดนะครับทีนี้ก็มีด้านล่างเลยนะครับ ด้านล่างก็จะมีตัวราคา นี่นี่นี่เป็น limit นะครับเออเราอยากซื้อราคาตอนนี้เลยก็ไปที่ตลาด market นะครับเราอยากได้ราคาปัจจุบันนะครับสมมติผมอยากได้เหรียญ WAX ตรงนี้ ผมมีอยู่แล้วเมื่อกี้ผมผมเอามาอีกนิดนึงแล้วกันอ่ะ สอง สิบ WAX นะครับเอ่อเราต้องการเท่าไหร่เราก็ซื้อมาเท่านั้นนะครับเสร็จแล้วเราก็กดซื้อตรงนี้เลยนะครับ นี่เขาไม่ให้เขาไม่ให้ซื้อ <laughs> น้อยไปเอาร้อยแล้วกันนะครับโอเค ซื้อหนึ่งร้อยนะครับ โอเคนะครับเราก็ซื้อไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งร้อย WAX นะครับทีนี้เราก็ไปที่ กระเป๋าของเรานะครับนี่ อ่ะก็จะเห็นอยู่ว่าผมมีอยู่ตอนนี้เนี่ยเกือบเกือบสองร้อย WAX นะครับทีนี้ เราจะ โอนเหรียญนี้ไปที่กระเป๋าของเราได้ไงนะครับก็มาที่ถอนเลยนะครับ อ่าแล้วก็เนี่ยเขาก็จะโชว์เหรียญนี้เลยที่เราคลิกมาเมื่อกี้เป็นเหรียญ WAX นะครับทีนี้ก็เราก็ใส่ address ของเราไปได้เลยนะครับ ผม ผมใส่ address address นี้ผมเลยกัน ใจเย็นนะครับผมยังไม่ได้กดเลย อ่ะนี่เป็น address ของผมนะครับแล้วก็ดูดีๆว่า network ตรงนี้ต้องเป็นอ่า WAX นะครับแล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมนะค่าธรรมเนียมก็จะ หักของคุณอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า WAX นะครับ หนึ่งจุดห้า WAX นะโอเค memo นี่ไม่ต้องใส่นะครับไม่ต้องใส่ก็ได้ยกเว้นคุณจะส่งไปให้เพื่อนหรือว่าส่งไปให้ใครแล้วอยากจะบอกอะไรเขาก็ใส่ลงไปได้นะครับตรงนี้ memo นะเสร็จแล้ว วิธีการโอนก็อ่าถ้าโอนไปสูงสุดปุ๊บเนี่ย เห็นไหมครับเขาจะหักเลยนะครับเนี่ยที่จะได้รับจะได้เท่านี้นะครับหักไป หนึ่งจุดห้า WAX นะครับ ก็ไม่แพงมากนะครับโอเคพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กดถอนตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมไม่ส่งไปนะ ผมไม่กดส่งไปนะครับ เพราะว่ากดส่งไปเนี่ยยิงใช้เวลาไม่ไม่กี่นาทีนะยิงไม่เกิน สอง นาทีก็ถึงเลยนะครับ อันนี้ผมแค่ทำคลิปให้ดู คุณก็แค่ไปกดถอนได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ โดยโดยกดถอนเนี่ยมันก็จะขึ้นให้เราให้เรายืนยัน รหัสนะครับ นี่เป็นรหัสผ่านมือถือแล้วก็ตัว ทู เอฟ เอ นะครับที่เราผูกไว้กับกระเป๋าของเราเพื่อเป็นตรวจสอบความปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นเรานะที่ทำธุรกรรมนะครับประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการโอน wax เข้ามาใน ใน กระเป๋า Binance ของเรานะครับ โอเคกลับไปดูที่ Wallet นะครับ อ่า เราให้มาที่เราฝากก่อนนะครับ อ่าทีนี้ก็เลือกเหรียญนะครับ เราจะโอนเหรียญ wax เข้ามาใช่ไหมครับ ก็กดเลยนะครับ wax P เสร็จแล้วดูอ่า network ให้ดีก็เป็น wax นะครับ แล้วก็กดตกลงนะเห็นไหมเราก็จะได้กระเป๋าของเรามานะครับ นี่ ก็เป็นเลขเลขกระเป๋า ทุกคนจะเหมือนกันหมดเลยที่อยู่ก็คือ wax on Binance นะครับ ต่างกับที่ Memo นะตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่หน้ากระเป๋าของเราเลยครับ เราจะโอนเข้ามา อ่า นี่ก็กดที่ send นะครับ แล้วก็เลือกเหรียญ wax นะครับ โอน wax เท่านั้นนะครับ เหรียญอื่นโอนไม่ได้ โอนเข้าโอนออกนี่ไม่เหรียญอื่นไม่ได้เลยนะครับ ก็มาอ๋อสมมติผมจะโอนไป ศูนย์จุดสาม เนี่ยไม่รู้เขาให้โอนไหมนะครับ ปุ๊บ เลือกที่นี้นะครับ แล้วเราก็ ไป copy memo เมื่อกี้มา อืม แล้วก็ใส่นะครับ เป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็กด ส่งเลยนะครับ ก็จะกด approve transaction ครั้งหนึ่งนะครับ อ่า ก็บอกว่า เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็แค่รอ อ่า เอส เอ็ม เอส ที่เราผูกไว้นะครับ มือถือที่เราผูกไว้ก็จะแจ้งแจ้งเตือนว่าเหรียญเข้าแล้วนะครับ แล้วเราก็ไปดูในกระเป๋า อ่า wax wallet ของเราได้เลย เออกระเป๋า Binance ของเราได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ น่าจะแค่นี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการ จะโอนเหรียญจาก wax Wallet มา Binance จาก Binance ไป wax Wallet นะครับ โอเคครับผมเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ